เจ็บตาค่ะ
เจ็บอย่าอย่าจิ้มตาเถอะอู้
อืมตรงนั้นบอกแล้วว่าอันตราย มันต้องโปรเท่านั้นถึงทำได้
นะคะต้อง ทาอายแชโดว์ด้วย
แล้วนี่อะไรลูกมาเขียนแม่เป็นสองขีดนะเนี่ย
เลิก
เออ
ต้องทาอายแชโดว์ก่อน ต้องทาอายแชโดว์ เพราะว่าอายแชโดว์ ต้องมีสีขาว นะคะแล้วก็เอาสีขาว นะคะ ต้องสีตานั่นเองนะคะ เราต้องทาค่อยๆ
อืม
ค่ะ
softly
ไม่สวยไม่ได้นะคะนะคะมันเป็นที่เป็นตาของตัวเอง
ค่ะ
เป็นอาสีชมพู
อะไรเนี่ย หนูจิ๋วทำอะไรเนี่ยหนูจิ๋ว หนูจิ๋วเขียนเขียนคิ้วให้แม่เขามีสองชั้น สามชั้นนะลูก อืม ห่วงดูโอ้โห แล้ว
สีม่วง
เสร็จยังคะ
สีม่วง ยังไม่เสร็จ
มั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูดิกลายเป็นยายแก่แล้ว
อะไร
โอ้โห
พอแล้วม่วงไปเปล่า
พอแล้วลูกพอแล้ว
เดี๋ยวนึกว่าโดนต่อย
กลายเป็นยายแก่
อือฮึ